ครับ กบมาแล้วครับ กบมาแล้วครับ ไมกี้มาครับ ไมกี้ออกมาแล้วครับ ไมกี้มาครับ โอ้ยมาแล้วไปไหนกันหมดครับ ไมกี้มาแล้วครับดูครับทุกคนดีใจดูหางดูหาง ดูหางครับทุกคน มาแล้วครับยายครับแม่ตุ๊กอยู่ไหมครับ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วครับ ยายครับมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
แม่ตุ๊กมาแล้วครับ นู่นนู่นแม่ตุ๊ก
ร้อง
ไปลูกเข้าบ้าน
อีทอีท
มาเข้ามาเถอะเดี๋ยวร้อน
โอ้ย
มาเข้ามาเลยลูกเดี๋ยวร้อน เขาไอ้นี่ไง โอ้โห เดี๋ยวยายเข้าห้องน้ำแป๊บนึงลูก
ยายอยู่ไหนครับ รอแป๊บนึงลูกรอแป๊บนึง รอแป๊บนะครับลูกนะ ยายกำลังมานี่ครับ
เจอหลายรอบแล้วดูคุณหลานนะ
ยายดูยายดูหน้าหลาน
โอ้ยสามอาทิตย์วันนี้เลย
น่าน่ายายบ่นสามอาทิตย์แล้วครับ
ยายดู ยายดูหน้า
โอ้ มาหายายลูกมา
พอแล้วยัง
ไหนยัง กบมาแล้วครับกบมาแล้วครับกบมาแล้วกบมาแล้วครับกบมาแล้วครับยายกบมาแล้วโอ้ยยายกบมาแล้วครับอืมกบมาแล้วยาย โอ้ย
สามอาทิตย์
ยายดูยายดูยายดูมามาลูกมามาไปแล้ว ยายดูนู่นโอ้ยเอาไม่อยู่
ไอ้ โชค
เอาไม่อยู่
นั่งลงโอ้ หายายเลยลูก
โอ้ยน่ารักก็คิดถึงแทบตาย
เออ
จะกระโดดหาแม่เหรอลูกมามามาโอ้โอ้โอ้
เลย
อ่ะให้ให้
อยู่ในมันเห่าที่คีบงู
เอาอ๋อมันได้กินงูมันมีงูเหลือม
เออ
ยายเลย
เข้าบ้าน
จริงเหรอ
เข้าบ้านน้าเมื่อเช้านี้
ยายยายนี่
งูเหลือมตัว
ยายอ่านว่าอะไรเนี่ย
เออมันมันจ้องเห่าใหญ่เลยที่ว่า
สุดหล่อ
รอพ่อ
<laughs>
สุดรอหมา
ไหนอ่านดิ
สุดรอหมาหวาน อะไรแล้ว
สุดหล่อมาแล้ว
เออสุดรอมาแล้ว
หล่อจริง
ไมกี้
หล่อจริงไหมแม่หล่อจริงไหมยายถามบอกยายสิลูกหนูหล่อไหม
รอจริงเปล่าลูก
นี
สุดหล่อมาแล้ว
่ ยายบ่นคิดถึงบอกวันนี้ถ้าไม่มาเดี๋ยวจะพายายไปหาที่บ้าน
อื ม มาติครับ
สามอาทิตย์ใช่ไหม
จะ
สามอาทิตย์ใช่ไหมยาย
สาม
สามแล้ว
แล้วไปออกไปขายผ้าเกลือกัน
เจอช่วยน้องๆไมกี้มาแล้วนี่
ก็